สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่พัทลุงนะครับ หลังสถานีรถไฟพัทลุง เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ดูรถไฟบ่อยแล้ว มาชมตลาดหลังสถานีกันบ้าง นะครับ ว่ามีอะไรขายบ้าง ตลาดนี้จะเริ่มประมาณนัก 3-4 โมงก็แม่ค้าก็เริ่มมาวางแล้วครับเนี่ย แล้วก็ขายกันไป จนนู่นแล้วครับ 4 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนั้นแหละ นี่เริ่มมาจากร้านแรกเลยมีขายน้ำผลไม้ปั่นน้ำหวาน อะไรเนี่ยครับ และของกินเยอะแยะมากมาย นี่เป็นผลไม้ผลไม้สด เนี่ยกุยช่าย นี่เป็นพวกตระกูลพะโล้ครับขาหมูพะโล้อะไรเงี้ยนู้นด้านนู้นเป็นขนมครับขนมชิ้น เป็นขนมพวกแล้วก็มี ของเล่นก็มี นี่ของเล่น เนี่ยเราก็ชมบรรยากาศของเนี่ยครับผู้คน เยอะแยะมากมายครับ ตอนเย็นก็ของกินที่พัทลุงก็จะมาดูกันส่วนใหญ่จะมาตรงนี้กันนะครับ ที่มีมากๆก็ตรงนี้แหละ ที่ว่าแบบ ซื้อแล้วทานได้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นตลาดเย็นตรงนี้ ครับ วันนี้แม่ค้าก็ ดูจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่นะ น้อยกว่าทุกครั้ง นี่ครับก็ดูบรรยากาศนี่มีขายของมีขนมจีนมีไก่ทอดผ่านมาไก่ทอดละ มีไก่ทอด อันนี้จะเป็นอะไร เป็น โอ้เยอะมากมายเลยมองไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ด้านนี้ก็จะเป็น ขนมครับ และนี่มาเจอร้านผัดไทยหอยทอด เสื้อผ้าก็มีครับนี่เสื้อผ้าเห็นไหม มีหลากหลายจริงๆตลาดที่นี่ ครับเนี่ยของจะขายสองฟากฝั่งเลย มันจะมีขายเยอะมากครับ นี่ก็เป็นไดฟุกุครับ อันนี้ก็อาหารตามสั่ง คือเลือกได้เลยอ่ะ มีเยอะนี่ข้าวหมกไก่ครับนั่นนี่ขายดีมากนี่คนจะมายืนรอต่อคิวกันอย่างนี้เลย โน่สาวยาคูก็มา ก็เย็นๆก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดนะครับ นี่อาหารตามสั่งครับผม นี่ก็จะมีโต๊ะนั่งอยากจะสั่งใส่กล่องกลับบ้านหรืออะไรนี่ด้านนี้เป็นลาบครับลาบ ยัดโส นะครับแล้วก็ด้านหลังโซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าผลไม้นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมียำ ขายยำขายอะไรเงี้ยครับหอยนี่หอยทอดอีกร้านหนึ่ง นี่ยำละโว้ยครับยำละโว้ย ชื่อร้านก็น่าสนใจละ นี่ก็เป็นข้าวหมกไก่เหมือนกัน เนี่ยก็ถ้ามาตลาดเนี้ยนะครับมามอไซค์จะสะดวกกว่าที่จอดรถมันไม่ค่อยได้มากสักเท่าไหร่ คือถ้าจอดต้องไปจอดแถวบ้านพักรถไฟหรือไม่ก็ตรงหน้าสถานีด้านทางทะลุหลังตลาดนะครับจะมีที่จอดเยอะแต่ส่วนใหญ่ คนก็จะไม่ค่อยเดินกันมันไกล แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลมากครับ มาได้นี่เราเดินเมื่อกี้เราดูฝั่งซ้ายมาแล้วตอนนี้เรามาโฟกัสที่ฝั่งขวากัน นี่เริ่มแต่มะม่วงนี่อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นครับเป็นซูชิ เป็นซูชินะ นั่นน่ะก็ขาย เยอะด้านในนู้นจะเป็น มีไส้กรอกอีสานบ้าง มีอันนี้ขนมถังทอง มีพวกยำอะไรเงี้ยครับ ยำขนมจีน แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานนู่นขนมไอ้นู่นขนมไทย ขนมไทยด้านหลังก็จะมีขายน้ำขายอะไร ร้านเยอะครับนี่เป็นหม่าล่าครับหม่าล่า นี่กางเกงยีนก็มี คือหลากหลายครับมีของกินเยอะนี่ปลาท่องโกจิ๋ว นี่ก็เป็นขนมถ้วยขนมชิ้นขนมถิ่นครับเป็นขนมปั๊มก็เรียกขนมปั๊ม นี่น้ำเต้าหู้ นี่ก็ขนม ทั่วไป ขนุนก็มี นี่ไส้กรอกอีสานเป็นเม็ดๆเลย รองเท้าก็มีครับเห็นไหม มันหลากหลายครับที่นี่ ไข่ปลาทอด คืออยากได้อะไรมาตรงนี้คือจบอะ จบเลย นี่ขนมเป็นข้าวเม่าทอดเป็นขนมไข่หงส์นี่ร้านนี้ทาโกยากิ ปลาหมึกย่างเห็นไหม ดูปลาหมึกเขาสิน่ากินไหมล่ะ นี่โตเกียว ขนมไอ้ถังทอง นี่มีบาร์บีคิว นี่ก็มียำ ก็เด็ดดูว่าจัดน่ากินนี่ลูกชิ้น เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับของกิน จะเยอะแยะมากมายเลย นี่ที่เป็น signature ของตลาดนี้เลยคือเห็ดทอดนาโหนดเนี่ยครับ เขาจะนิยมกินกันมาก เนี่ยครับบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้ครับคนก็มากหน้าหลายตาก็มากันเรื่อยๆ ก็ถ้าไงก็มาลองเที่ยวมาลองชมมาลองซื้อกันนะครับของที่นี่น่าซื้อน่ากินทั้งนั้นเลย วันนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับไงมาเที่ยวพัทลุงก็มาแวะนะครับบ๊ายบาย